ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎประจำเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2566 ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุ9จะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเอาละเรามาเริ่มกันเลยนะครับชาวราศีกรกฎจะมีดาวประจำตัวคือดาวพระจันทร์นะครับเดิน2วันขึ้น2วันขึ้น2วันขึ้นจนครบทุก12ราศีเลยนะครับนะก็จะมีเรื่องราวค่อนข้างจะนะค่อนข้างที่จะเสถียร นะครับว่าเสถียรก็คือว่านะครับเจออยู่เป็นประจำนะเสถียรแปลว่าสมดุลนะ พอเราจะเจออะไรยังไงเนี่ยมันจะเจอทุกเดือนอยู่แล้วนะเพราะตนุรักเราเนี่ยนะครับเดินทุกราศีเลยส่งผลให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยเป็นผู้ที่มีประสบการณ์มากนะครับในทุกเรื่องนะครับเพราะว่าตนุรักของเราเองเนี่ยนะครับเจอเรื่องราวต่างๆทุก12ภพเรือนเนี่ยเป็นประจำอยู่แล้วนะก็เลยส่งผลให้ตัวเราเองเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะรู้หรือรอบรู้นะครับในลักษณะต่างๆนะค่อนข้างจะเยอะนะแล้วก็จะส่งผลให้เราเนี่ยบางครั้งก็เป็นลักษณะของความอ่อนไหว นะครับเกี่ยวเรื่องราวภพเรือนต่างๆค่อนข้างจะมากนะครับนะก็มีทั้งดีและก็ไม่ดีเนาะนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับก็คือดาวพระอาทิตย์ ไปสถิตไหนนะ พระอาทิตย์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเราจะเรียกว่าภพกระดุมพระนะครับในช่วงของวันที่1จนถึงวันที่14อันนี้ไปอยู่ในภพที่ดีเรือนที่ดี นะครับเรียกว่านะครับกระดุมพระนะฮะไปอยู่ในเรือนของกัมมะนะที่แปลว่าเงินเนี่ยนะครับนะทำให้เราเองเนี่ยนะครับประสบผลสำเร็จในเรื่องของการงานกระดุมพระเนี่ยไปกัมมะเนี่ยบางคนก็ใช้เงินนะครับในการต่อทุนต่อยอดทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะครับหรือใช้เงินเบิกทางทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะแล้วแบบเป็นมหาอุดด้วยนะครับก็เลยทำให้ประสบผลสำเร็จนะครับลักษณะของการหมุนเงินลักษณะของการใช้เงินบริหารเงินการจัดการเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองอะไรยังไงก็นะครับว่ากันไป นะแต่จะสำเร็จไม่สำเร็จก็ต้องดูดาวเจ้าเรือนนะครับก็คือดาวพระอังคารไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกว่าจะสำเร็จมากน้อยอะไรประมาณไหนแต่แน่นอนการเงินเกิดจากการงานก็แสดงว่าตัวของเราเองเนี่ยจะประสบผลสำเร็จนะครับนะเรื่องของนะครับการงานทำให้เงินมั่นคง หรือทำให้เงินเนี่ยได้มากมายมหาศาลเพราะว่าพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งนะครับมหาอุดเลยที่แปลว่าสูงส่งก็ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะก็ถือว่าดีงามนะครับนะพระอาทิตย์นะครับที่สถิตอยู่ในราศีเมษนะครับ1ถึง11เข้ามหันธโนแห่งฤกษ์ นะฮะเป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่นะครับ12ถึง14เข้าโจโลฤกษ์ต่อสู้แข่งขัน นะครับช่วงชิงนะครับจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่8จนถึงวันที่11นะครับเข้านวามปูเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือให้คุณถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะจะทำอะไรก็ทำในช่วงเวลาดังกล่าวนะหลังจากนั้นครับดาวเจ้าเรือนการเงินจะอยู่ในเรือนของนะครับลาภะอันนี้ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับแห่งการหาเงินหาทองแล้วเขาเรียกว่านะครับดาวการเงินเป็นสถิตอยู่ในเรือนราภะนะครับเขาเรียกเป็นโยกเกณฑ์เศรษฐีหรือทนะโยกโยกแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนะกระดุมพระไปลาภะก็คิดอะไรกับเป็นเงินเป็นทองขยิบขยับจะทำนู่นทำนี่อะไรก็สุดแท้แต่เนาะนะมันจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของเงินเรื่องของทองอะไรเนี่ยเข้ามาก็ถือว่านะครับชาวราศีกรกฎนะครับเกี่ยวเรื่องของเงินเกี่ยวเรื่องของทองเกี่ยวเรื่องของความสำเร็จอะไรประมาณนี้ถือว่าดีเยี่ยมมากๆเลยนะก็ยินดีด้วยนะครับนะดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีพฤษภนะครับในช่วงวันที่15จนถึงวันที่31เลยสิ้นเดือนเวลา 13:41 น.นะครับเสวยโจโลฤกษ์ในช่วงของวันที่15จนถึงวันที่29นะครับนะแล้วก็เข้าภูมิปโรในวันที่30ถึง31นะครับฤกษ์นะครับมั่นคงในลักษณะต่างๆก็ถือโอเคนะถือว่านะครับดาวพระอาทิตย์ในช่วงของเดือนนี้ให้คุณกับชาวราศีนะครับกรกฎแบบเต็มคาราเบลเลยถือว่านะครับดีงามมากๆนะครับยินดีด้วยนะครับต่อไป เรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระอังคาร นะครับดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะที่แปลว่าการงานการทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าบุตรหลานลูกหลานการริเริ่มการลงทุนการเสี่ยงโชคแน่นอนนะในช่วงของวันที่1จนถึงวันที่9ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับดาวเจ้าเรือนกัมมะของเราเนี่ย ตกวินาศนะครับคำว่ากัมมะตกวินาศเราดำเนินชีวิตผิดพลาดนะครับหรือวิถีชีวิตเราเนี่ยมีแต่เรื่องไม่คาดคิดไม่คาดฝันเนาะทำให้เราเองยุ่งยุ่งวุ่นนะอดทนหน่อยนะครับช่วงวันที่1ถึงวันที่9หลุดจากนั้นแล้วก็ถือว่าดีงามแล้วนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับปุตตาลูกหลานนะก็ตกวินาศนะไว้ใจลูกน้องก็มากไม่ค่อยได้นะครับหรือเป็นช่วงที่ตัวของเราเองลงทุนเสี่ยงโชคก็ขาดทุน นะครับหรือทำอะไรยังไงเนี่ยมันไม่ได้ดังใจสักเท่าไหร่ นะครับนะเกี่ยวกับการริเริ่มทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยมันยังยุ่งวุ่นเกี่ยวเรื่องของการงานมันยังไม่สำเร็จนะครับแต่หลังจากย้ายแล้วจะสำเร็จแล้วนะครับตอนที่ดาวพระอังคารนะครับสถิตอยู่ในราศีเมถุนก็นะครับเพชฌฆาตฤกษ์เนาะระมัดระวังช่วงแค่วันที่1ถึงวันที่3เท่านั้นเองที่เราจะเข้านวางพิษนะหลุดจากนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วหลังจากนั้นนี่ดีเยี่ยมเลยครับนะ ดาวเจ้าเรือนการงานนะครับมาทับลัคนาโอ้โหอันนี้คือแบบสุดยอดจริงๆเขาเรียกกรรมะทำรักเป็นช่วงที่ตัวของเราเองเนี่ยนะครับจะมี คนแวะเวียนเข้ามาหานะครับเกี่ยวเรื่องของการงานมีการติดต่อมีการเข้าหาเราทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะครับถือว่าโอเคเลยเหมือนแบบอะไรที่มันเป็นเนื้อหอมอ่ะนะครับเหมือนงานเนี่ยนะครับเราอ่ะมีแม่เหล็กดึงดูดงานเข้ามาในลักษณะต่างๆแล้วก็ทำให้ได้เงินได้ทองทำให้ได้โชคลาภอะไรก็ว่ากันไป นะครับก็ถือว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยมาทับลักษณ์ตรงนี้ถือว่าดีและได้ตำแหน่งมหาจักร นะครับงานเนี่ยมันพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้านะครับขยับขยายทำให้มันดีขึ้นนะเพราะคำว่ามหาจักรเนี่ยแปลว่ายิ่งใหญ่ นะบางคนเนี่ยมีกิจการอยู่หนึ่งกิจการก็อยากจะเพิ่มเป็น2เป็น3เป็น4เป็น5เพื่อทำให้มันยิ่งใหญ่ตามความหมายดาวคือมหาจักรนะครับก็เป็นลักษณะของความคิดในลักษณะต่างๆว่าจะทำยังไงให้การงานเราเจริญรุ่งเรืองเพราะอีภพเรือนหนึ่งมันจะต้นเรือนปุตตะ นะเพราะปุตตะเนี่ยแปลว่าความคิดสร้างสรรค์ไอเดียจินตนาการการริเริ่มนะแล้วมันเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับตอนนี้เรากำลังมีการวางแผนทำนู่นทำนี่เพื่อให้กิจการของเราเองเนี่ยเจริญรุ่งเรืองทำยังไงนะครับให้ประสบผลสำเร็จนะทำยังไงถึงจะป้องกันความเสียหายนะมันก็จะคิดไปเรื่อยนะครับแล้วก็ส่งผลนะครับให้ชาวราศีกรกฎนะครับสามารถประสบผลสำเร็จนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานได้นะครับแล้วก็ยังมีบุตรหลานลูกหลานคอยช่วยคอย support ทำนู่นทำนี่อะไรก็ว่ากันไปนะก็ยินดีด้วยนะครับดาวพระอังคารเดินดี นะตอนที่ดาวพระอังคารนะครับอยู่ในราศีกรกฎ10ถึง31นะครับเวลา 4:29 น.นะ10ถึง15เพชรฆาตฤกษ์นะครับเป็นฤกษ์นะครับตัดสินใจนะครับวันที่16ถึง31เข้าราชาฤกษ์นะครับฤกษ์สะดวกสบายนะเอาละต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวนะครับพระพุธกันนิดหนึ่งนะดาวพระพุธท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมถุนเราจะเรียกว่าภพวินาศที่แปลว่าลับๆซ่อนเร้นนะครับปิดบังไม่เปิดเผยนะครับไม่คาดคิดไม่คาดฝันความวิบัติความเสียหายการขาดทุนการล้มละลายออกได้หมดเลยนะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีกันเราจะเรียกว่าภพการติดต่อสหชะที่แปลว่าเพื่อนฝูง นะครับคนสนิทคนใกล้ชิดพี่น้องท้องเดียวกันสื่อโซเชียลสังคม นะครับนะก็นะครับดาวเจ้าเรือนสหชะเนี่ยไปสถิตราศีเมษวันหนึ่งก่อนนะเบื้องต้นวันหนึ่งนะครับหลังจากนั้นย้ายไปราศีมีนนะครับในช่วงของวันที่2จนถึงวันที่5เขาเรียกว่าดาวพักราศีนะครับก็คือเดินองศาถอยหลังทีนี้ข้ามราศีเลยแต่ข้ามไปก็นะครับเป็นภพเรือนที่ดีนะครับแล้วก็เข้านวางที่ดีเขาเรียกว่าเข้านวางปุเอกนวางคุ้มโทษคุ้มภัยก็ถือว่าโอเคเดินถอยหลังไปดีนะสหชะนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของสุภาก็จะแปลว่ามีชื่อเสียง นะครับนะหรือแบบเดินถอยหลังกลับไปเพื่อ ไปตอบรับนะครับความสำเร็จที่มันจะเกิดขึ้นในลักษณะต่างๆก็ถือว่าโอเคนะสหชะนะครับไปอยู่ในเรือนของสุภาพบางคนก็นะครับมีโปรเจกต์คิดอยากจะเดินทางท่องเที่ยวไปนู่นไปนี่ไปนั่นก็ว่ากันไปนะไม่ได้เสียหายอะไรเนาะนะครับและที่แน่ๆเลยก็คือจะเป็นช่วงที่ตัวเราเองเนี่ย นะครับจะมีกัลยาณมิตรที่ดีมีเพื่อนที่ดีมีคนคอย ชี้แนะนะครับชักนำนะฮะให้วิถีชีวิตเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะครับในลักษณะต่างๆอันนี้ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นการกินี นะครับระมัดระวังนิดนึงนะครับเขาเรียกวินาศวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของสุภะก็จะขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือถูกโกงนะครับหรือมีปัญหาในเรื่องของเอกสารนะครับสัญญาในลักษณะต่างๆเนาะเพราะวินาศแปลว่าเสียหายย่อยยับเสียหายย่อยยับอยู่ในเรือนของอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือก็แสดงว่าเราเองนะครับอาจจะไปค้ำประกันให้คนอื่นนะครับหรือตัวเราเองเนี่ยนะครับไปเซ็นสัญญาที่มันเสียเปรียบเขานะครับไปทำนู่นทำนี่ให้มันยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะอันนี้ต้องระมัดระวังถ้าเป็นการกินีก็บอกว่าต้องอยู่เฉยๆนะแต่ถ้าเป็นทักษะที่ดีก็ต้องบอกเลยว่านะครับปังปุริเยเลยนะครับนะสหชะไปอยู่ในเรื่องของสุภาเนี่ยแปลว่ามีชื่อเสียงเจริญก้าวหน้านะครับนะเอาละต่อไปนะครับนะก็ยกย้ายราศีเข้าไปในราศีเมษ นะครับ เข้าไปในราศีเมษเนี่ยนะครับในช่วงของวันที่6นะไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 22:29 น.นะครับก็โอเคไม่ได้เสียหายอะไร นะครับไปอยู่ในภพดีเรือนดีนะเราจะเรียกว่าภพสหชะนะครับไปกรรมะก็คือเกี่ยวเรื่องของการติดต่อเกี่ยวเรื่องของการงานเกี่ยวเรื่องของการเงิน นะครับนะเพราะไปสัมพันธ์กับอาทิตย์ด้วยนะครับพักหนึ่งนะเราก็ต้องบอกว่านะครับการที่ดาวเจ้าเรือนสหชะไปกรรมะเนี่ย นะครับก็แสดงว่าจะสนิทสนมกับเพื่อนร่วมงานหรือร่วมงานกับเพื่อนทำนู่นทำนี่นะครับหรือองค์กรหรือบริษัทเนี่ยมีการปรึกษาหารือคุยกันจะประชุมบ่อยหน่อยนะครับเกี่ยวเรื่องทำยังไงให้บริษัทเจริญก้าวหน้ามีการวางแผนมีการวางกลยุทธ์นะครับในลักษณะต่างๆก็ถือว่าโอเคแหละไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแต่ถ้าเป็นการกินีจร นะระมัดระวังนิดนึงวินาศไปกรรมะนะครับนะมีความหักโค่นเข้ามาในชีวิตนะครับฟ้าผ่ากลางใจนะครับเจอเรื่องที่แบบยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับทำให้ตัวเองมีปัญหา นะครับอันนี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้นะเพราะว่าคำว่าวินาศไปกรรมะเขาเรียกว่าบางทีเจอลูกหลงเนี่ยหรือบางทีมันเจอเรื่องอะไรยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับ อะไรประมาณนี้คือซึ่งคำว่าวินาศเนี่ยแปลว่าเราควบคุมไม่ค่อยได้ นะมันเป็นเรื่องที่คนอื่นทำให้เราสัดส่วนใหญ่นะไม่ใช่ว่ามันเกิดจากเรานะไอ้คำว่าวินาศเนี่ยนะบางทีอย่างที่ผมบอกไป นะลูกหลงเนี้ยนะเขา มีเรื่องกันอะไรยังไงเสียงดังโอเอโวยวายเราแค่ชะโงกไปดูเท่านั้นน่ะนะไปโดนลูกหลงเขาเฉยเลยนี่ก้อนหินมาเลยปั้งอะไรเงี้ย อะไรประมาณนี้เขาต้องระมัดระวังนะเพราะว่าเวลาวินาศไปอยู่ในเรือนกรรมะมันจะเจอเรื่องไม่คาดคิดคาดฝันนะหรือวิถีชีวิตเนี่ยเจอในเรื่องที่มันไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะครับก็แล้วแต่ว่าวิถีชีวิตเราเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรยังไงก็ว่ากันไป นะฮะถ้าเป็นกาลกินีไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับก็นะครับถ้าเป็นกาลกินีจริงๆก็พยายามนะครับนะเวลาได้ยินเสียงเอะอะโวยวายพวกเธอก็อยู่บ้านเลยนะครับปิดบ้านไม่ต้องให้ใครรู้นะเราอยู่ของเราเฉยๆเงียบๆคนเดียวพยายามอย่ายุ่งเรื่องของคนอื่นนะก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะ เอาละนะครับนะตอนที่ดาวพระพุธนะอยู่ในราศีเมษ6ถึง21เข้าทริโทแห่งฤกษ์นะครับฤกษ์ลำบากตอนต้นสบายตอนปลาย22ถึง31เข้านะครับมหัทโนแห่งฤกษ์เป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่นะครับจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่19จนถึงวันที่21เราจะเข้านวังปุเอกจุดที่ให้โทษจะเป็นในวันที่13ถึง15เราจะเข้านวังพิษนะครับช่วงนั้นเราไม่ควรจะทำอะไรยังไงนะถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับนะต่อไปเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสบดีนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีธนูนะเราจะเรียกว่าภพอรินะครับที่แปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจอีกภพเรือนหนึ่งในราศีมีนเราจะเรียกว่าภพความสำเร็จ คนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือนะครับในลักษณะต่างๆคิดหวังสิ่งใดก็จะมีคนมาช่วยเหลือแน่นอนครับตั้งแต่ย้ายไปในวันที่19เมษายนปี66นะฮะและอยู่ตรงนี้1ปีเขาเรียกว่าสุภกรรมะนะครับจะเป็นคนที่ทำงานละเอียดนะครับเป็นคนที่ใช้ความรู้ความสามารถในการทำงานนะครับได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนนะครับทำให้การงานเจริญก้าวหน้างอกเงยนะก็ต้องบอกว่า ดาวพฤหัสเข้ามาอยู่ในราศีนะครับเมษเนี่ยนะครับอยู่ในจุดจอมฟ้านะครับอันนี้ถือว่าส่งผลนะให้ชาวราศีกรกฎเก่งเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับนะทำอะไรยังไงเกี่ยวเรื่องของการงานวิถีชีวิตเนี่ยจะได้รับการ ผลักดันสนับสนุนผู้หลักผู้ใหญ่นะครับให้ความชื่นชมชื่นชอบนะอันนี้ดีแต่ถ้าเป็นการกินีนะ ก็อริกรรมะ นะครับก็ส่วนใหญ่จะมีแต่งานฝากนะครับงานที่ขอความอนุเคราะห์งานฟรี นะครับงานช่วยเหลือเนี่ยอริแปลว่าการบริการเนี่ย การบริการอยู่ในเรือนกรรมะแล้วได้ตำแหน่งราชาโชคเนี่ยนะครับนะถ้าเป็นทักษะที่ดีนะมันก็จะออกเป็นลักษณะเราขันอาสาทำนู่นทำนี่ให้เขาอะไรประมาณนี้แล้วได้ใจแต่ถ้าเป็นการกินีมันเหมือนถูกบังคับ ไม่อยากทำก็ต้องทำฝืนใจทำนะเพราะขัดใจไม่ได้เดี๋ยวมีผลต่อหน้าที่การงานตำแหน่งนะครับมีผลต่อในเรื่องของนะครับการผลักดันให้ขึ้นตำแหน่งที่สูงหรือเงินเดือนที่สูงอะไรประมาณนี้เราก็เลยต้องจำใจทำจำยอมทำถ้าเป็นการกินีแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับนะถ้าเรามีสติรู้เท่าทันแล้วก็อย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเราทำดีเขาอย่างนี้เขาต้องดีตอบนะครับนะช่วงนี้ถ้าพฤหัสเป็นการกินีเนี่ยเราจะเจอเรื่องของความอยุติธรรมเยอะแล้วก็ถูกแซงถูกปาดนะถูกดึงขาลงจากเก้าอี้นะถูกโอ้โหเขาเรียกว่าทำให้รู้เช่นเห็นชาติกันเลยนะคนที่อยู่กับเราอ่ะดีไม่ดีอะไรเงี้ยจะรู้ในช่วงนี้เลยนะถ้าดาวพฤหัสบดีเป็นการกินีนะเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากในภพอริไง นะแล้วพออริอยู่ในเรือนกรรมะและเป็นกาลกินีแล้วก็จะเจอแต่คนไม่ดีเข้ามาในชีวิตแค่นั้นเองก็คบใครอะไรยังไงต้องเลือกคนนิดนึงนะจะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นะดาวพฤหัสบดีนะครับนะอยู่ในราศีเมษจะเดินไวนิดนึง1 ถึง 30 เข้าสริโทนะเลิกลำบากตอนต้นสบายตอนปลายนะครับวันที่31ก็เข้ามหัทโนแห่งฤกษ์เป็นฤกษ์ที่ดีฤกษ์เศรษฐีใหญ่นะจุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในวันที่3จนถึงวันที่15เลยนะครับนะเข้านวางพิษระมัดระวังนิดนึงจุดที่ให้คุณก็คือตั้งแต่วันที่31เป็นต้นไปเราจะเข้านวางปุเอกนะครับต่อไปเรามาดูกันต่อนะเรามาดู ดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่งนะ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ นะครับลาภะก็แปลว่าโชคลาภความสำเร็จรายได้2รายได้3การเสาะแสวงหาความสำเร็จในลักษณะต่างๆนะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ นะที่แปลว่าบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ความอบอุ่นในบ้านความอบอุ่นในครอบครัวนะครับการพัฒนาตนในลักษณะต่างๆนะการศึกษาได้หมดนะ ก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้นะครับไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่1 ถึง 3อยู่ที่เดิมนะครับในราศีพฤษภนะครับเสวยเทสาตีแต่หลังจากนั้นย้ายมาในภพไม่ดีเรือนไม่ดีแล้ว เขาเรียกว่าราพะไปตกในเรือนของวินาศได้อยู่ตรงนี้ยาวพอสมควรนะครับ4 ถึง 29เลยนะครับ 13:50 น.ก็ต้องบอกว่าการที่ราพะนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยเขาเรียกว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่จะลงทุนหรือจะทำอะไรยังไงต้องคิดให้รอบคอบนะคนที่เข้ามาไว้วางใจได้ไหมอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะเพราะว่าดาวพระศุกร์ตกวินาศเนี่ยส่วนใหญ่จะถูกล่อถูกหลอกถูกลวงนะครับเกี่ยวเรื่องของความหวังต่างๆนะว่าจะให้เราทำนู่นทำนี่เกี่ยวความโลภด้วยเพราะดาวศุกร์เป็นดาวนะครับการเงินของโลกเป็นดาวเจ้าเรือนคู่สัญญาของโลกนะพอไปตกวินาศเนี่ยเขาก็จะเอาเรื่องพวกนี้มาล่อหลอกล่อลวงเราในลักษณะต่างๆเช่นว่าถ้าเธอลงทุนกับเราอย่างนี้นะเธอจะได้รับผลตอบแทนอย่างนี้ต่อวันต่ออาทิตย์ต่อเดือนอะไรก็ว่ากันไปนะแต่ท้ายที่สุดแล้วก็นั่นแหละนะครับไม่ค่อยจะสู้ดีนะแน่นอนการที่ลาภะไปวินาศก็แปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่วิธีการแก้ไขก็คือต้องพยายามรักษาทรัพย์ให้อยู่ก็คืออย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นนะครับอะไรยังไงก็ว่ากันไปแต่ถ้าเกิดเป็นดวงบุคคลเนี่ยเราจะดูได้ว่ามีดาวอะไรตั้งรับนะครับในราศีเมถุนเราก็จะคอยชี้แนะบอกได้ว่าเฮ้ยเรามาระวังเรื่องนี้นะมีเกณฑ์เขาจะมาในช่วงนี้นะอะไรประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดเราดูภาพรวมเนี่ยก็นะครับพยายามนะครับทรัพย์สินที่เรามีอยู่นะพยายามใช้คนเดียวนะฮะอย่าให้คนอื่นมาช่วยใช้ก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับมาจากเจ้าเรือนพันธุวินาศนะไอ้คำว่าพันธุวินาศเนี่ยนะครับเอาละถ้าเกิดว่า ตัวเราเองนะครับเป็นคนที่มีศักยภาพก็อาจจะเป็นช่วงที่เราอยู่ห่างไกลญาติพี่น้องทำให้คิดถึงกันอะไรก็ว่ากันไปนะบางคนก็ไปเรียนต่อต่างประเทศนะยกตัวอย่างเนาะนะแต่เรียนต่อต่างประเทศน่าจะเรียนมานานแล้วล่ะเพราะตอนที่ดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ในราศีมีนเนี่ยนะครับนะก็น่าจะอยู่มานานแล้วก็อาจจะเป็นโรคคิดถึงแหละนะเวลาพันธุตกวินาศเนี่ยโรคคิดถึงญาติคิดถึงครอบครัวอะไรประมาณนี้เนาะ นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของหลักทรัพย์ พันธุวินาศเนี่ยแล้วก็เป็นลาภวินาศเนี่ยมักที่จะถูกคนเล่นแร่แปรธาตุทำให้หลักทรัพย์เรามีปัญหา นะครับนะเป็นลักษณะแบบว่า ไม่ชัดเจนเกี่ยวเรื่องของการได้มาของหลักทรัพย์ในลักษณะต่างๆก็ต้องแนะนำว่านะครับถ้าใครทำธุรกิจธุรกรรมอะไรยังไงก็สุดแท้แต่นะครับยื่นหมูยื่นแมวดีที่สุดนะอะไรที่ต่อให้เราทำไปก่อนอะไรยังไงประมาณนี้มันจะมีปัญหาได้ภายหลังนะครับเพราะว่ามันเป็นจุดที่ไม่ค่อยโอเคลาภะวินาศพันธุวินาศเนี่ยมันโดนเรื่องของหลักทรัพย์โดยตรงนะครับที่เกิดสาเหตุในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์เกี่ยวเรื่องความโลภเกี่ยวเรื่องอะไรประมาณเนี้ยนะก็ระมัดระวังให้ดีนะครับจะได้ไม่มีปัญหานะครับ หลังจากนั้นนะครับนะตอนที่อยู่ในราศีเมถุนนะ4 ถึง 9เข้าเทสาตีนะครับเลิกเดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่10 ถึง 19นะครับเข้าเทวีฤกษ์เป็นฤกษ์สะดวกสบายฤกษ์นางพญา20 ถึง 29เข้าเพชรฆาตฤกษ์ของการตัดสินใจ นะครับ18 ถึง 19เข้านวางปุเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าให้ควรแต่แสดงผลในเรือนวินาศก็ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับนะแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็เอาอนุโลมนะครับนะจุดที่นะครับต้องระมัดระวังนะครับในวันที่23จนถึงวันที่26เราจะเข้านวางพิษนะครับก็ระมัดระวังหน่อยนะครับหลังจากนั้นถึงจะเบาลงนะครับ ก็มาอยู่ในราศีนะครับกรกฎนะครับก็วันที่33เบเองนะก็ลาภะทับลักษณ์ก็โอเคโชคดีนะครับพันธุทับลักษณ์ก็โชคดีนะครับก็นะหลังวันที่30เป็นต้นไปถึงจะดีขึ้นนะครับเกี่ยวเรื่องของโชคลาภเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวเกี่ยวเรื่องของครอบครัวนะครับอ่ะต่อไปเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดหนึ่งนะครับ ดาวพระเสาร์เนี่ยเขาเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์อะไรไงก็ว่ากันไป นะก็ต้องบอกว่าตอนนี้อยู่ในราศีกุมตกมรณะแล้ว นะปัตตนิมรณะแปลว่ามีความเข้าใจผิดนะครับในเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะก็ต้องพยายามสื่อสารกันให้ดีนะครับนะดาวพระเสาร์เองเนี่ยเวลาตกนะครับภพมรณะเนี่ยจะส่งผลให้เป็นคนที่หัวร้อนนิดนึงนะครับความละเอียดรอบคอบอะไรต่างๆก็ลดน้อยถอยลงเพราะโดยธรรมชาติแล้วดาวพระเสาร์เป็นดาวละเอียดรอบคอบ นะพอตกมรณะก็ทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้นะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง นะครับนะแต่ถ้าเกิดบังเอิญ ดาวพระเสาร์ปีนี้เป็นกาลกินีก็ระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของคู่ครองที่ทำให้เราเศร้าโศกเสียใจผิดหวังในลักษณะต่างๆนะครับบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับคนที่เราแคร์คนที่เรา รู้สึกให้ความสำคัญนะครับนะมันก็อาจจะนะครับทำให้ตัวเราเองอาจจะเศร้าโศกเสียใจได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูว่านะครับในพื้นดวงของเราเองมีดาวอะไรตั้งรับจะเป็นการบอกเหตุเฉพาะตัวเฉพาะตนของเราว่าเราต้องระมัดระวังเรื่องนี้นะอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะปัตตนิมรณะเขาไว้ใจคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาไม่ได้นะเวลาจะทำอะไรยังไงต้องรอบคอบในเรื่องของเอกสารนะครับสัญญา นะแล้วก็ดาวเสาร์เนี่ยนะครับเป็นดาวโทษทุกข์เนาะพอดาวโทษทุกข์เนี่ยไปตกอยู่ในเรือนของมรณะและสัมพันธ์กาลกินีเนี่ยมันจะคิดถึงแต่เรื่องเก่าๆเรื่องซ้ำๆเรื่องที่ทำให้เราเองเนี่ยเจ็บช้ำและกำใจนะครับแล้วก็จะมานั่งบ่นตัวเองนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังเพราะว่า ถ้าเป็นกาลกินีมันจะยุ่ง นะครับแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีก็จะเบานะบางคนตัดได้เลยก็ได้นะปัตตนิมรณะและเป็นทักษะที่ดีเนี่ยตัดเลยอะไรที่ทำให้เราทุกข์อะไรที่ทำให้เราเครียดเนี่ยนะครับก็ละไปลืมไปนะครับหรือมองให้เห็นในเรื่องของสัจธรรมความจริงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอะไรก็ประมาณนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นกาลกินีเนี่ยวางยากนะครับนะตอนที่ดาวพระเสาร์นะสถิตอยู่ในราศีกุม นะครับนะ1 ถึง 10นะครับเข้าเทสาตีนะครับเลิกเดินทางเลิกท่องเที่ยวเลิกคนหมู่มากนะครับ11ถึง31เข้าเทวีฤกษ์ก็เป็นฤกษ์ที่ดีนะครับนะก็โอเคนะตอนอยู่ฤกษ์ดีก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับต่อไป เรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระราหูกันนิดหนึ่งนะครับดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังความไม่ได้ดังใจนะตอนนี้อยู่ในเรือนของนะครับการงานเขาเรียกมรณกรรมะแน่นอนนะครับนะเบื่อเซ็ง นะครับนะในลักษณะต่างๆนะหดหูอะไรก็ว่ากันไป นะอยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมเรามีดาวอะไรตั้งรับก็จะหดหูเรื่องนั้นเซ็งเรื่องนั้นแน่นอนการที่ดาวเจ้าเรือนมรณะ นะครับไปอยู่ในเรื่องของกรรมะเนี่ยนะครับแวบนึงหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องของความน้อยอกน้อยใจ นะครับหรือคาดหวังบางสิ่งบางอย่างทำให้เราเองยุ่งๆเครียดๆแต่ในมุมดีกรรมะมรณะเนี่ยถ้าฝึกจิตปฏิบัติธรรมนั่งสมาธินะครับก็จะไปได้เร็วนะครับมันเหมือนกับว่าเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองอะไรก็ว่ากันไปนะแต่เรื่องของเบื่อเรื่องของเซ็งมีอยู่นะครับแล้วสำหรับคนที่นะครับตามความหมายของดาวพระราหูนี้จะยุ่งนิดนึงนะเพราะราหูเนี่ยเป็นดาวมัวเมาลุ่มหลงคึกคะนองและมาจากเจ้าเรือนมรณะเนี่ยถ้าเกิดคนที่ชอบเรื่องของการพนันเรื่องของอบายมุขอันนี้มันจะยุ่งยุ่งวุ่นนะกับวิถีชีวิตพอสมควรนะก็นะเรามาระวังไว้นิดนึงนะครับดาวพระราหูนะครับสถิตอยู่ในราศีเมษนะครับก็ยังคงเสวยฤทโธแห่งฤกษ์ลำบากตอนต้นสบายตอนบ่ายนะครับหรือฤกษ์ชูชกหรือฤกษ์ขอนั่นเอง นะครับหลังจากนั้นนะครับก็เป็นดาวพระเกตเนาะดาวพระเกตเนี่ยก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาอยู่นะครับนะเขาเรียกว่าอยู่ในภพของสหชะจะตามดาวพระพุธไปนะครับ1ถึง18นะครับก็จะส่งผลเกี่ยวเรื่องของสายมูต่างๆนะครับวัตถุมงคลกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นู่นที่นี่ที่นั่นอะไรประมาณนี้นะก็จะเป็นจุดที่นะครับให้คุณกับดวงชะตานะไม่ได้เสียหายอะไรนะครับหลังจากนั้นนะครับดาวเจ้าเรือน พระเกตแล้วกันเนาะไปสถิตอยู่ในราศีนะครับสิงห์เขาเรียกว่าอยู่ในเรือนของกระดุมพระจะตามดาวพระอาทิตย์ไปนะครับก็ต้องถือว่าโอเคในช่วงของเดือนนี้นะครับยังดีอยู่นะครับเพราะว่า นะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยยังคงสถิตอยู่ในเรือนของลาภะนะครับก็สามารถสวดมนต์ไหว้พระนะครับที่เกี่ยวกับมูต่างๆนะที่เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อนะครับคาถามงคลเกี่ยวเรื่องของเงินทองรายได้ อะไรประมาณนี้ นะครับชาวราศีกรกฎจะทำได้ดีนะก็แน่นอนนะครับการพระเกศอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยก็จะช่วยกระตุ้นทำให้การเงินการทองดีขึ้นนะแต่ต้องแลกมาด้วยบุญกุศลเริ่มด้วยการสวดมนต์ไหว้พระนะแต่ถ้าเกิดดาวพระอาทิตย์เป็นการกินีก็จะยุ่งเหมือนกันนะครับจะร้อนเงินนะครับในลักษณะต่างๆเนาะเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับคนที่ชื่นชอบเพลงลูกทุ่งนะครับตอนนี้นะครับมีมิติใหม่นะครับมีลูกทุ่งออนไลน์เทรนใหม่ของคนลูกทุ่งนะครับฟังก่อนโดนกว่าคลิกเลยพิมพ์ค้นหาคำว่าลูกทุ่งออนไลน์นะครับจะมีให้เราเนี่ยทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะครับ YouTube นะมีดาราหมุนเวียนเปลี่ยนกันทั้งวันทั้งคืนนะครับสลับเปลี่ยนกันเป็นช่วงๆไปนะครับแล้วก็มีการขอเพลงนะครับมีการคุยมีการอะไรสนทนากันก็ว่าไปก็ถือว่าเป็นนิมิตใหม่นะครับของวงการลูกทุ่งนะครับก็ท่านใดสนใจก็ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ